หัวใจที่บริสุทธิ์คือการค้นพบพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ของจิตใต้สำนึก หัวใจที่บริสุทธิ์เป็นความรู้สึกที่เราข้ามพ้นข้อจำกัดทั้งหลายทั้งปวง หัวใจที่บริสุทธิ์คือช่วงเวลาที่เราเป็นอิสระจากความอ่อนแอ หัวใจที่บริสุทธิ์คือช่วงเวลาที่เราอนุญาตให้ตัวเองค้นพบคุณค่าที่แท้จริง หัวใจที่บริสุทธิ์ทำให้เรามองเห็นชีวิต The Masterpiece ลับสุดยอด เขียนโดย อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข ครูและโค้ชระดับโลก ผู้ค้นพบการวางระบบจิต Mindset และวิธีการใช้ชีวิต เสียงอ่านโดย จีน่า Jumping Love by The Master Coach Academy บทที่ ยี่สิบ หัวใจบริสุทธิ์ อี พี หนึ่ง ชีวิตที่เต็มไปด้วยความหลากหลายทางมิติสัมพันธ์ ชีวิตที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่อยู่เหนือความปรารถนาทางอารมณ์ ชีวิตที่เป็นคลื่นพลังที่ทำให้เรารู้สึกเป็นอิสระจากความต่ำต้อย ชีวิตที่ทำให้เรารู้สึกพึงพอใจ โดยไม่ต้องการให้ใครมายอมรับ หรือเห็นคุณค่าของเราอีกเลย เราไม่จำเป็นต้องเรียกร้องหรือต้องการสิ่งใดจากผู้อื่น ในทางตรงกันข้าม เรากลับเป็นอิสระจากคำชม หรือคำติติง ไม่ติดยึดอยู่กับคำตำหนิ ความเสียใจ ความสูญเสีย หรือความทุกข์ทรมานที่เราเคยได้รับ เพราะเราเป็นอิสระจากความคิดในอดีตนั่นเอง หัวใจที่บริสุทธิ์ทำให้เราได้รับรู้ถึงความคิดที่ยิ่งใหญ่ในตัวเอง ส่วนจิตวิญญาณดวงนี้ทำให้เราสามารถค้นพบตัวตนที่สูงส่ง หัวใจของเราที่มีอิสรภาพ เป็นความรู้สึกที่รู้ว่าเรารักตัวเองเหลือเกิน เราไม่จำเป็นต้องควบคุมอารมณ์หรือความคิดที่สเปะสปะอีกต่อไป เพราะเราเข้าถึงความสมดุลของสติปัญญา เพราะเราค้นพบอิสรภาพของจิตใต้สำนึกของเราอย่างแท้จริง เพราะเรารู้แล้วว่าหัวใจและดวงวิญญาณของเราได้หลุดพ้นจากภาพลวงตาไปอย่างสิ้นเชิง การสั่นสะเทือนสภาวะความรับรู้ผ่านเซลล์สมอง อะตอม และเชื้อชีวิตที่สั่นสะเทือนอนุภาคในระดับคลื่นสนามไฟฟ้าหรือคลื่นแม่เหล็ก ทำให้เรารู้สึกถึงพลังอำนาจของสติปัญญาอย่างชัดเจนที่สุด เรากำลังเปิดประตูของดวงวิญญาณเพื่อไขปริศนาความลึกลับของชีวิต เพื่อเข้าถึงหัวใจและดวงวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ของเรา ขอเพียงแค่รู้สึกว่าความรู้สึกได้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราแล้ว เมื่อนั้นความรัก สันติสุข และความรุ่งโรจน์ แห่งดวงวิญญาณจะสว่างไสวภายในหัวใจและก้นบึ้งแห่งดวงวิญญาณของเรา ความกลัวและความมืดมนกำลังสลายไป เมื่อโลกใหม่ที่สะท้อนสะเทือนจากความรักและแสงสว่างเป็นพลังงานบริสุทธิ์ Pure Energy ตลอดทั่วทั้งสากลจักรวาล เราต่างเกิดมาเพื่อเผยแพร่ความรู้อันยิ่งใหญ่แห่งชีวิต นั่นคือความรักที่เป็นนิรันดร์ ภารกิจสุดท้ายของการเดินทางมายังดาวเคราะห์ดวงนี้ คือการค้นพบและถ่ายทอดกระบวนการความรักที่เป็นสภาวะสูงส่งของดวงวิญญาณ เราไม่อาจหลบซ่อนหรือปิดบังอำพรางตัวเราได้อีกต่อไป เพราะเราได้ค้นพบความรู้สึกของหัวใจและชีวิตที่ยอดเยี่ยมแล้วด้วยตัวเราเอง ขอให้เราทุกคนค้นพบพลังอำนาจอันแท้จริงจากการตื่นขึ้นจากความหลับไหล ตื่นจากความเงียบสงัด และตื่นรู้จากจิตสำนึกอันบริสุทธิ์ บนเส้นทางที่เต็มไปด้วยความเปล่าเปลี่ยว บางครั้งเราอาจรู้สึกถึงความเจ็บปวด และบ่อยครั้งที่เรารู้สึกว่าหนทางไปสู่สวงสวรรค์นั้นไกลแสนไกลเหลือเกิน แต่เมื่อทุกคนได้เข้าถึงความตื่นรู้อย่างแท้จริง จะเป็นเพียงมายา ที่เคยหลอกหลอนเท่านั้น เพราะเราทุกคนจะสามารถเข้าถึงจิตสำนึกที่สูงส่ง เข้าถึงความรู้สึกของหัวใจและความรักที่เป็นนิรันดร์ ผมสื่อสารกับพวกเราทุกคนด้วยการอธิบายถึงชีวิต ที่เต็มไปด้วยกระบวนการเปลี่ยนผ่านจากความทุกข์เข้าสู่ความสุข เข้าสู่ความรัก เข้าสู่หัวใจที่บริสุทธิ์ ซึ่งทั้งหมดนี้จะเป็นเครื่องยืนยันว่า เรากำลังปลดปล่อยความโกลาหลของเรา จากทัศนคติเก่าๆ และปลดล็อกตัวเองออกจากความสเปะสปะสับสน เรากำลังเข้าถึงความสมดุลแห่งชีวิต เพื่อสำนึกรู้ในเมล็ดพันธุ์ชีวิต ที่เกิดใหม่ทางจิตวิญญาณที่เปล่งรัศมีอย่างลึกซึ้งในหัวใจของพวกเรานั่นเอง ขอให้เรารู้สึกถึงการซึมซับกับพลังแห่งความรู้สึก ขอให้เราสัมผัสกับหัวใจที่ซาบซ่านและเปล่งประกายแห่งรัศมีออกมา จงอนุญาตให้ตัวเองได้รับรู้ถึงความรู้สึกอันยิ่งใหญ่ ในภารกิจที่เริ่มต้นจากหัวใจของเรา ภารกิจที่กำลังปลุกเร้าให้หัวใจดวงนี้ตื่นจากความหลับไหล และทำให้ค้นพบตัวตนที่แท้จริง ของเรา ความรู้สึกมีชีวิต จิตวิญญาณคือธาตุรู้ ธรรมชาติที่ทำให้เราแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์อื่น คือสำนึกรู้ในสัญชาตญาณ คือความรู้สึกแห่งความหมายของคุณค่า คือประสบการณ์ที่ทำให้ดวงวิญญาณของเราไม่ต่ำต้อยและไร้คุณค่า คือพรอันประเสริฐที่เราให้กับตัวเอง และเชื่อมโยงกับพระเจ้า ผ่านจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ เพื่อเข้าถึงความตื่นรู้ที่แท้จริง เราจึงต้องฝึกฝนปฏิบัติตัวเองด้วยการทำภารกิจเพื่อปลดล็อกความคิดเก่า ที่จะทำให้เข้าถึงหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของเรา และสำนึกรู้ถึงจิตวิญญาณที่เต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวา โปรดเข้าใจเถิดว่า เรามาทำภารกิจบนดาวเคราะห์ดวงนี้ ด้วยความรักที่ยิ่งใหญ่และบริสุทธิ์ เป็นความรู้สึกที่เรากำลังค้นพบอิสรภาพที่แท้จริง ที่สถิตอยู่ในตัวเราเอง อิสรภาพที่เรากำลังแบ่งปันหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ให้กับผู้คน ให้กับโลก อย่างไม่มีข้อแม้และเงื่อนไข ความรู้สึกมีชีวิต จิตวิญญาณคือธรรมชาติธาตุรู้ที่เปล่งรัศมีออกมาจากหัวใจของพวกเราทุกคน เราต่างได้ตื่นรู้แล้วทางจิตวิญญาณ เราต่างได้ตระหนักรู้แล้วอย่างแท้จริงว่าชีวิตคือชั่วขณะของการตื่นรู้ ชีวิตคือความไม่สิ้นสุดของการดำรงอยู่ในนิรันดร์ เราไม่ได้เป็นร่างกาย แต่เราคือความรู้สึก เราคือจิตสำนึกรู้ เราคือสภาวะที่ไม่เคยหลับไหล และเราเบิกบานอยู่ตลอดเวลา นี่คือคุณสมบัติที่ล้ำเลิศที่สุดของการค้นพบหัวใจและดวงวิญญาณของเรา ขณะที่เราฝึกฝนเพื่อโอบกอดความรับรู้แห่งนิรันดร์และความรับรู้แห่งสติปัญญาของเราเอง จงรู้เถิดว่าเราทุกคนกำลังผ่านบททดสอบบนดาวเคราะห์ดวงนี้แล้ว ในวินาทีนี้ ความรับรู้ความรัก ความเบิกบาน ความสงบสุข กำลังไหลผ่านจากตัวเราเอง ไปสู่ผู้คน ไปสู่โลก และจักรวาล จงสัมผัสหัวใจที่มีความรู้สึกซาบซ่าน และทรงพลัง การหลอมรวมและตระหนักรู้อย่างแท้จริง จะทำให้เราทุกคนบรรลุถึงประสบการณ์ในภารกิจอันยิ่งใหญ่นี้ ขอเพียงแค่บอกตัวเองว่า เราพร้อมแล้วที่จะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้อย่างมีความสุข และความหมายที่สุด ความหมายที่เต็มไปด้วยคุณค่าอันเป็นผลลัพธ์ของความปรารถนา เริ่มเยียวยาตอบสนองกับความกล้าหาญและหัวใจที่ยิ่งใหญ่ เราต่างเรียนรู้ที่จะต้องค้นพบหัวใจอันศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นจงอย่าลืมเลือนวิธีการส่งความรักที่ไม่มีเงื่อนไขให้กับตัวเราเอง ให้กับโลกและสรรพสิ่ง ความรู้สึกมีชีวิต จิตวิญญาณคือโมเลกุล คือสสาร คือสนามพลังงานแห่งความเป็นอนันต์ ที่เกิดขึ้นจากสภาวะของการตระหนักรู้อย่างแท้จริง ธรรมชาติของหัวใจอันศักดิ์สิทธิ์ มีอยู่ในมนุษย์ทุกผู้ทุกนาม เราต่างมีหมายกำหนดการที่จะปรากฏตัวเพื่อสำแดงตนในการสั่นสะเทือนความตื่นรู้เบิกบานให้กับผู้คนและโลก ชีวิตที่ได้รับรู้อย่างลึกซึ้ง ดำรงอยู่ด้วยตัวเราเองชั่วขณะ จิตนี้และชั่วนิจนิรันดร์ ซึ่งจะเปิดเผยตัวตนที่สมบูรณ์ของมัน เมื่อเข้าถึงความหยั่งรู้ของชีวิตอย่างแท้จริง จงตระหนักรู้ถึงการตื่นตัวภายในของตัวเราเอง จงรู้สึกถึงการเปิดเผยของหัวใจที่ยิ่งใหญ่ จงค้นพบความรักที่เป็นส่วนหนึ่งของรากฐานอันบริสุทธิ์ ที่จะทำให้เราตื่นรู้จากโลกใบเก่าอย่างสิ้นเชิง ผมรู้ว่าเราทุกคนต่างเผชิญแบบฝึกหัดและบททดสอบครั้งแล้วครั้งเล่า เรากำลังทำข้อสอบในห้องเรียนที่ใหญ่ที่สุดคือโลกใบนี้ เมื่อครั้งที่บรรพบุรุษของเราเดินทางมายังดาวเคราะห์ดวงนี้ ตามที่กลุ่มอาร์คทูเรียน เคยกล่าวว่าเราเดินทางมาเพื่อใช้ชีวิตของความเป็นมนุษย์ให้ยอดเยี่ยมที่สุด แตกต่างจากการมีชีวิตในระดับดวงวิญญาณ นี่คือจุดเริ่มต้นการค้นพบทางเลือกเสรี หรือจิตวิญญาณอันเป็นนิรันดร์บนดาวเคราะห์ดวงนี้ เธอที่รักจงใช้ชีวิตด้วยความมีชีวิต ด้วยหัวใจที่เบิกบาน ด้วยจิตวิญญาณที่สว่างไสวตลอดลมหายใจของเธอ เธอต้องจำไว้ว่าด้วยเหตุผลอันล้ำเลิศ คือการมีชีวิตอยู่ด้วยความรัก เธอถึงมามีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ เพราะความรักคือจุดเริ่มต้นของการค้นพบ พลังอำนาจอันบริสุทธิ์ที่เกิดขึ้นจากหัวใจของเธอ ความรักทำให้เธอสามารถค้นพบเหตุผลที่ล้ำเลิศในการเข้าถึงตัวตนที่แท้จริงของเธอทุกคน พวกเราต่างมีภารกิจแห่งการค้นพบความรักอันบริสุทธิ์นี้จากหัวใจที่ยิ่งใหญ่มิใช่หรือ เราต่างแสวงหาความสมบูรณ์แบบในภารกิจศักดิ์สิทธิ์นี้ ด้วยหัวใจอันยิ่งใหญ่ เรากำลังเรียนรู้บทเรียนแห่งชีวิตที่ผ่านพ้นข้อจำกัด เชิงความคิด เป็นอิสระจากอารมณ์หรือภาพลวงตาที่ทำให้เราเกิดความยอกย้อนและซับซ้อนทางอารมณ์ อย่างไรก็ตาม นี่ไม่ใช่เพียงความเชื่อหรือสิ่งที่เรากำลังได้รับ แต่คือการค้นพบประสบการณ์ยิ่งใหญ่ ที่ทำให้เราหลุดพ้นไปจากการถูกหลอกลวงหรือมายา จงกลับมารู้สึกถึงการตระหนักรู้ของดวงวิญญาณอย่างแท้จริง จงกลับมารู้สึกถึงหัวใจที่ไม่เคยเปล่าดาย จงกลับมารู้สึกถึงประสบการณ์แห่งการเป็นมนุษย์ หรือจิตวิญญาณในร่างกายนี้ รูปธรรมทางกายภาพกำลังสั่นสะเทือนให้หัวใจของเราทุกคนมีความซาบซ่าน และมีความรู้สึกที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน เป็นความรู้สึกที่เราไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีอยู่จริงในระดับของจิตใต้สำนึกสูงสุด จักรวาลมีภารกิจที่ยิ่งใหญ่รอคอยพวกเราอยู่ ภารกิจนั้นคือชีวิตทั้งหมด ทุกอย่างก็เพื่อความรัก ชีวิตทั้งหมดก็เพื่อเป็นนิรันดร์แห่งดวงวิญญาณที่จะเข้าถึงความรู้สึกสูงสุด ซึ่งก็คือการตระหนักรู้อย่างลึกซึ้งในหัวใจของเรา ขอให้รู้สึกร่วมกันถึงการจูนจิต เชื่อมต่อเข้าไปในก้นบึ้งส่วนลึกของหัวใจของเราทุกคน รู้สึกถึงการเชื่อมโยง รู้สึก ถึงการวิวัฒนาการที่เติบโตขึ้นทางความคิด และอัตราเร่งที่ทำให้จิตสำนึกเราสามารถแยกแยะและตระหนักรู้ได้อย่างรวดเร็ว การตกผลึกในระดับจิตใต้สำนึก คือการตื่นโพร่งทางจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้ง เมื่อเราผ่านประสบการณ์ความเป็นมนุษย์ของร่างกายนี้ เราจะได้รับรู้ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของประสบการณ์ในดาวเคราะห์ดวงนี้ เป็นช่วงเวลาที่รู้ว่าเรากำลังตื่นขึ้นจากกาลเวลา อยู่เหนือข้อจำกัด อยู่เหนือเงื่อนไข ไร้ซึ่งเงื่อนไข และข้อแม้ เรากำลังตื่นขึ้นแล้วพร้อมๆกัน เป็นการตื่นขึ้นของชีวิตใหม่ แห่งจิตวิญญาณ เป็นการเกิดใหม่สำหรับพวกเราทุกๆคน โดยเหตุผลนี้เองจึงเป็นภารกิจสำคัญที่ทำให้เราทุกคนมาบรรจบพบกันในวันนี้ หัวใจถูกล้อมรวมกัน หัวใจของผมของพวกเราทุกคนบนดาวเคราะห์โลก ซึ่งเป็นทางเลือกเสรีในการค้นพบสัจธรรม ชีวิตที่เป็นอิสระจากความจอมปลอม ค้นพบรูปแบบและอิสรภาพของชีวิตที่ลึกซึ้งที่สุด บนโลกใบนี้ เรากำลังเข้าถึงจิตวิญญาณล้ำเลิศของความเป็นมนุษย์ เรากำลังเข้าถึงความตระหนักรู้และตัวตนที่สูงส่ง เรากำลังเข้าถึงหัวใจและจิตวิญญาณที่ทำให้เราตระหนักรู้ถึงข้อเท็จจริง และขจัดปัดเป่าความเชื่อแบบงมงายหรือความเชื่อผิดๆทั้งหมดให้สลายไปจากชีวิตของเรา ประวัติศาสตร์ในเผ่าพันธุ์มนุษย์ของเราตลอดหลายล้านปีที่ผ่านมา เป็นช่วงเวลาที่เรากำลังค้นพบวิธีการใช้ชีวิตด้วยศิลปะและประติมากรรมอันล้ำเลิศ เรากำลังเข้าถึงกระบวนการแห่งการเป็นอิสระที่จะหลุดพ้นจากหลุมพราง เรากำลังเรียนรู้พฤติกรรมเชิงบวกที่ทำให้เราสามารถมีชีวิตอยู่ในสภาวะที่สูงส่ง เป็นสภาวะที่ก้าวล้ำ มากกว่ายุคใดสมัยใดในประวัติศาสตร์ของชีวิต ตั้งแต่บรรพบุรุษของเราจวบจนถึงวันนี้ คนรุ่นเราในโลกยุคนี้มีวิวัฒนาการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณที่เข้มข้นที่สุดในช่วงเวลาประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ เราต่างข้ามพ้นขีดจำกัดจากสถานการณ์ที่รุมเร้า เราต่างเรียนรู้ว่า ชีวิตคือการสลายอัตตา เข้าถึงสติและปัญญาที่เต็มไปด้วยเจตจำนงเสรี จงฝึกฝนรับรู้ความรู้สึกพร้อมๆกับผม รู้สึกกับหัวใจของเราภายในหกวินาทีนี้พร้อมกัน ในหกวินาทีนี้เราจะได้รู้สึกถึงความซาบซ่านในหัวใจของเราที่แผ่รัศมีออกมา ระยะเวลาหกวินาที ในการจูนตัวเราเองกับสำนึกรู้สูงสุดของจักรวาล เราจะรู้สึกถึงการเชื่อมต่อของจิตวิญญาณอย่างชัดเจนที่สุด เราจะรู้สึกถึงชีวิตและพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ ที่เปล่งรัศมีประกายเจิดจรัสอยู่ในหัวใจของเรา ความรักไม่ได้มีเพียงแค่ตัวเรา แต่ยังมีกันและกัน ในแสงสว่างยังมีความเจิดจรัส และความไพศาลอย่างไม่มีสิ้นสุด แห่งความรู้สึก นี่คือจุดเริ่มต้นของการค้นพบตัวตนที่แท้จริงของจิตวิญญาณของพวกเราทุกคน เป็นช่วงเวลาสำคัญที่สุดที่เรากำลังผ่านพ้นข้อจำกัดในชาติภพต่างๆ และเข้าถึงประสบการณ์อย่างรู้ชีวิตอย่างแท้จริง ด้วยการค้นพบ สภาวะการสั่นสะเทือนในระดับของจิตอวตาร ซึ่งเป็นสภาวะที่เป็นหนึ่งเดียวกับความรับรู้ของอัจฉริยะ เป็นจิตที่กำลังเบิกบาน ปราดเปรื่อง และมีสภาวะที่เป็นธรรมชาติ รู้อารมณ์ ซึ่งไม่ได้แตกต่างจากสภาวะของธาตุรู้บริสุทธิ์ ที่เรียกว่าสำนึกของพระเจ้านั่นเอง ด้วยรักจากหัวใจ อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข ครูและโค้ชระดับโลก <laughs>